สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูอ้อมอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสรุปความรู้เรื่องมาตรากง มาตรากงหรือแม่กง คือคำที่มีงองูเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียว เด็กๆรู้ไหมคะว่าสัตว์ชนิดนี้มีชื่อเรียกว่าอะไร ถูกต้องแล้วค่ะ สัตว์ชนิดนี้มีชื่อเรียกว่าผึ้ง สะกดตามคุณครูนะคะ ผอ อึ งอ ผึง ไม้โท ผึ้ง อ่านว่า ผึ้ง แล้วสัตว์ชนิดนี้มีชื่อเรียกว่าอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ สัตว์ชนิดนี้มีชื่อเรียกว่า กุ้ง สะกดตามคุณครูนะคะ กอ อุ งอ กุง ไม้โท กุ้ง อ่านว่า กุ้ง เด็กๆช่วยคุณครูรวบรวมคำที่อยู่ในมาตรากงตามหัวข้อต่อไปนี้นะคะ ชื่อพืช รูปภาพแรกเด็กๆคิดว่าคืออะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ รูปภาพแรกคือ แตงโม แตงโมนะคะ คำว่าแตงมีงองูเป็นตัวสะกด ซึ่งอยู่ในมาตรากงนะคะ รูปต่อมาค่ะ รูปอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ฝรั่ง ฝรั่งมีงองูเป็นตัวสะกด ซึ่งอยู่ในมาตรากงค่ะ ต่อมาในส่วนของชื่อของสัตว์นะคะ เด็กๆคิดว่าภาพแรกนะคะ คือภาพของอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ภาพของลิง ลิงมีงองูเป็นตัวสะกดนะคะ มีงองูเป็นตัวสะกด ซึ่งอยู่ในมาตรากงค่ะ ภาพต่อมา น้องมีชื่อเรียกว่าอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ช้าง ช้างมีงองูเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตรากงค่ะ เด็กๆเก่งมากเลย ชื่อของใช้ เด็กๆคิดว่า ภาพที่คุณครูชี้อยู่ตรงนี้คือภาพอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ถุง ถุงมีงองูเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตรากง ภาพต่อมา ภาพอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ กระถาง คำว่าถางนะคะ มีงองูเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตรากง เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ สรุปความรู้เรื่องมาตรากง มาตรากงนะคะ ลักษณะคำคือคำที่มีงองูเป็นตัวสะกด ตัวอย่างคำนะคะ กระโปรง กะละมัง การบ้านในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดภาษาไทย เรื่องมาตรากง ในหน้าที่ 26 ถึง 29 พร้อมฝึกอ่านสะกดคำมาตรากง ในหน้า 25 อย่าลืมส่งงานกันนะคะ คุณครูรอตรวจงานอยู่นะ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ